ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
โรคและภัยอย่ มาแผ้วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
วัดตาลเอน ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดเก่าแก่ สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี โดยดูจากองค์พระประธานในอุโบสถ นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าเป็นศิลปะอยุธยาที่มีพระพักตร์อันงดงาม น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า 500 ปี ชาวบ้านเรียกท่านว่าหลวงพ่อปลั่ง เนื่องจากพระพักตร์ท่านเปล่งปลั่ง บางคนก็เรียกท่านว่าหลวงพ่อแช่ม ด้วยเหตุที่ว่าพระพักตร์ท่านดูแช่มชื่นอยู่ตลอดนั่นเอง หลวงพ่อปลั่งเป็นพระประธานในอุโบสถที่ศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านมีความเดือดร้อน มักจะมาพึ่งพาขอบารมีท่านปัดเป่า โดยมากมักจะสำเร็จสมดังปรารถนา ทั้งนี้ยังมีปริศนาธรรมของคนโบราณอยู่บทหนึ่ง ใครอยากรู้ต้องให้ไปตีความกันเอาเอง บางคนก็คิดว่าเป็นลายแทงสมบัติที่ซ่อนอยู่ในวัด จึงแอบมาขุดหากลางคืน จนต้องพบกับสิ่งที่ประหลาด และล่าถอยกันกลับไป ปริศนาธรรมที่ว่าก็คือ วัดตาลเอน เจ้าเณรสร้าง มีทองสองอ่าง อยู่วางคนโทษ กาอยู่นอก กระรอกอยู่ใน ใครคิดได้ ให้ไปเอาที่กา วัดตาลเอนยังมีธรรมชาติที่แปลกแตกต่างจากวัดอื่นๆ เช่น ค้างคาวแม่ไก่ มีค้างคาวแม่ไก่นับหมื่นตัว มาอาศัยอยู่โดยที่ไม่มีใครให้คำตอบได้ว่า ค้างคาวเหล่านี้มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไร มาจากไหน และเพราะอะไรมาอยู่ที่วัดแห่งนี้ ซึ่งค้างคาวเหล่านี้จะมีให้เห็นอยู่ตลอดเวลา วังมัจฉา บริเวณคลองหน้าวัด อันเป็นเขตอภัยทาน จะมีปลามาอยู่เป็นจำนวนมาก เช่น ปลาสวาย ปลาตะเพียน ปลาเสือต่อ ปลาแรดขนาดใหญ่ ซึ่งทางวัดได้จัดให้มีที่ให้อาหารปลา และมีอาหารปลาบริการแก่ผู้มาเที่ยวชม นกนานาชนิดที่ต้นไม้หลังวัดมีนกมาอาศัยอยู่มากมายหลายชนิด เช่น นกกาน้ำ นกกระยาง นกแสก เป็นต้น ต้นไม้ใหญ่เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเก่าแก่และความเป็นมาของวัดได้อย่างหนึ่ง ที่วัดตาลเอนนี้ มีต้นไม้ใหญ่ๆจำนวนมาก เช่น ต้นยางคู่ อายุนับร้อยร้อยปี ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่รวมถึงต้นไม้ อันเป็นที่อาศัยของนกและค้างคาวแม่ไก่ด้วย นอกจากธรรมชาติที่แปลกและน่าสนใจดังกล่าวแล้ว วัดตาลเอนยังเป็นแหล่งให้ศึกษาทางวัฒนธรรมอีกหลายชนิด เช่น กระดูกงูเรือโบราณ เครื่องปั้นดินเผาโบราณ อุปกรณ์เครื่องใช้โบราณ เช่น เรือ ไถ อุปกรณ์การทำนา การประมงต่างๆ บางอย่างอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ นับเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ปัจจุบันนี้วัดตาลเอนเป็นสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ 15 ตามมติเถรสมาคม และเป็นสำนักปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐานสี่โดยมีพระครูสมุจิรยุทธอธิฉันโทเป็นเจ้าอาวาส ซึ่งอดีตเคยเป็นพระวิทยากรฝ่ายวิปัสสนา แห่งวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีพระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม เป็นเจ้าอาวาส พระครูสมุจิรยุทธอธิฉันโทบอกว่า ทางวัดตาลเอนมีนโยบายเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้แผ่กว้างขยายตัวออกไป สู่สังคมภายนอกให้มากขึ้น โดยการรวมศรัทธาบุคคลจากจังหวัดต่างๆ หน่วยงานต่างๆ ให้เข้ามาปฏิบัติวิปัสสนาสติปัฏฐานสี่อย่างต่อเนื่อง มากกว่าที่จะเป็นการรวมศรัทธา เฉพาะในชุมชน หมู่บ้าน ใกล้เคียงเท่านั้น การปฏิบัติวิปัสสนาสติปัฏฐานสี่จะช่วยให้มีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตอย่างเป็นสุข ภายใต้สังคมที่วุ่นวาย ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคือง ขอเชิญท่านมาพิสูจน์กันด้วยการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวทางสติปัฏฐานสี่ที่วัดตาลเอนแห่งนี้ได้
บาหงสหสมาภินี มิตาสายุดัตตา กิริเม กาลังอุดิตาโกรา สาเส นามารา ดานาดิธัมมวิธินา จิตวามุนินโต ตันเต ชะสาภาวตุเต จายมังคลานิ มาราดิเรกามปิยุ จิตาสา บาราติ โกรัมปนาลาภกมกา มาตาดายากา คันติสุดันตวิธินา จิตวามุนินโต ตันเต ชะสาภาวตุเต จายมังคลานิ นาลากิริงกาจาภารา อธิมาตาพุทธา ดาฟากิจากามาสานิวา สุดารุนันตา เมตังปุเสกวิธินา จิตวามุนินโต ตันเต ชะสาภาวตุเต จายมังคลานิ อุกิตาคาธามาติหาตา สุดารุนันตา ดาพันติโยชนะปตา กุลิมาลาวันตา อิติปิสัน
ไม่มีอะไรในโลกที่ไม่เป็นอนัตตา วัดตาลเอนสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดีเด่นเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมปฏิบัติธรรมอบรมจิตเป็นพุทธบูชา ในโอกาสฉลองปีพุทธชยันตี ครบรอบการตรัสรู้ธรรม 2,600 ปีของพระพุทธเจ้า โดยท่านสามารถอยู่ปฏิบัติธรรม 3 วัน 5 วัน หรือ 7 วันก็ได้ ซึ่งท่านจะได้นุ่งขาวห่มขาว ถือศีลแปด และในวันธรรมสวนะ ท่านจะได้สมาทานศีลอุโบสถ ไหว้พระสวดมนต์แปล ฟังธรรมเทศนา เดินจงกรม นั่งสมาธิตามแนวสติปัฏฐานสี่ตลอดทุกวันที่อยู่ปฏิบัติธรรมณวัดตาลเอนแห่งนี้ สามารถติดต่อได้ที่ 081 513 5221 081 513 5221 087 563 5510 087 563 5510 และ 089 783 7473 089 783 7473 ขอความสุขสวัสดี และความเจริญในธรรมจงมีแด่ทุกท่านเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2556 ณ วัดตาลเอน ตำบลตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 เวลา 10 นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เวลา 11 นาฬิกา ทำพิธีทอดกฐินสามัคคี เวลา 12 นาฬิกา ขอเชิญร่วมรับประทานอาหารพร้อมกัน ขออานุภาพพระรัตนตรัยและบุญกุศลทั้งปวง จงเป็นพลานุภาพปัจจัย ให้พุทธศาสนิกชนทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ทั้งทางโลก ทางธรรม โดยทั่วกันเทอญ